สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เช่นเคย พบกับเมาส์กับแมนเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมีแขกพิเศษหนึ่งท่านนะครับถ้ายังไงเดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับ ผมจุ้มนะครับ จาก Sonic Vision นะครับ ผู้นำเข้าเครื่องเล่นแผ่นเสียงแบรนด์ Project ครับ
อ๋อพี่จุ้มจากโซนิกนะครับ วันนี้พี่จุ้มให้เกียรติกับทาง HD HiFi นะมาหาเรานะครับ แล้วก็จะมาแนะนำสินค้า Pro-Ject พร้อมโปรโมชั่นพิเศษ
พร้อมโปรโมชั่นพิเศษ
นะครับ
วันนี้ที่ผมมาแนะนำนะครับเป็นสินค้ารุ่นหนึ่งของ
ครับพี่
Project
ครับ
แบรนด์ Project บอกไว้ก่อนนะครับว่าแบรนด์ Project ของเรา Made in Europe ทุกชิ้นส่วน
หมายความว่า
ทั้งหมดอยู่ทำในยุโรปหมดเลย
ไม่ได้ผลิต China ใช่ไหมฮะพี่
ไม่มีครับไม่มีครับ
อ๋อผลิตยุโรปเลย
ทุกชิ้นส่วนทำที่ยุโรปทำไมถึงใช้คำว่ายุโรปเพราะจริงๆแบรนด์
ว้าว ผมเริ่มว้าวแล้ว ครับ
Project เป็นของออสเตรีย แต่ว่าหลายๆอย่างที่เขาอยู่ในนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตัว plinth เขาอาจจะทำจากเช็ก
ครับ
tone arm ทำจากเยอรมันหรืออะไรก็ตามหลายๆสิ่งหลายอย่างรวมกัน
อ๋อเอามารวมกัน
ในแต่ละที่ก็เลยใช้คำว่า
อืม
made in Europe เพราะเรามาจากหลายประเทศนะครับ
อ๋อ อ๋อจากหลายประเทศรวมกันเอ่อยุโรปหมดเลยใช่ไหมฮะพี่
Handmade in Europe ใช่ ยุโรปหมดเลย
อ่าลองเปิดฝาดูหน่อยก็ได้ครับ
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูของตัว product ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะให้พี่จุ้มเนี่ยอธิบายคร่าวๆว่ารุ่นนี้เป็นยังไงยังไงนะฮะ ตอนนี้เรายังไม่รู้ชื่อเขาเลยนะครับพี่
สำหรับรุ่นนี้นะครับเป็นสินค้าชื่อรุ่น
ครับผม
Jukebox E
Jukebox E
อ่าบางคนคิดว่าเฮ้ย Jukebox เนี่ยมันอาจจะมาจาก
ตู้เพลงตู้เพลงหรือเปล่าอ่าอ่าอ่า
ตู้เพลงเหรอหรือว่ายังไง อย่างนี้ไม่มีความหมาย Jukebox เนี่ยหมายความว่าเริ่มเป็นเหมือนตู้เพลงเลยก็คือมันเล่นเพลงได้เลยเสร็จสรรพในนี้เลย
อืม
อ่าเล่นเพลงได้เลยนะครับ
เล่นเพลงได้เลยใช่ไหมพี่อืม
ใช่
ครับครับครับ
เดี๋ยวเผื่อมีใครโทรหาผมนะ
โอเค
ตัดออกไปก่อน
ตัดออกไปก่อนฮะ โอเค
ครับ มัน Jukebox E เนี่ยเล่นเพลงได้เลย มันก็เหมือนกับเป็นตู้เพลงอ่ะ
ครับพี่
แล้วก็เล่นได้เลย
ครับ
ง่ายๆ
ครับ
บางคนคิดว่าการเครื่องเล่นแผ่นเสียงเอ่อการเล่นเครื่องเล่นแผ่นเสียงมันเล่นยากหนึ่งเครื่องเล่นแผ่นเสียงต่อ phono
อืม
ออกไปเข้าสัญญาณ integrated amp จาก integrated amp ออกไปเข้าลำโพง
ครับ
โอ้โห
อืม
คนที่เริ่มต้นเล่นใหม่ๆ เห็นแล้ว ปวดหัวเลย งงเลย
มีลูกค้าผมนะพี่หลายคนกลัวการเล่น
ครับ
turn กลัวนู่นกลัวนี่แบบไม่ไม่เคยสัมผัส คิดว่ามันยาก
คิดว่ามันระบบมันเยอะแยะไปหมดอ่ะ
มันเออมัน system มันมันแบบมันเยอะแล้วมันวุ่นวายครับ
ผมไม่ได้เรียกง่ายว่าเฮียผมไม่ได้มีเครื่องเล่นแผ่นเสียงอย่างเดียว
ครับ อืม
แล้วผมจะต่อออกไป ผมซื้อเครื่องเล่นแผ่นเสียงอย่างเดียวอ่ะ
อืม
แล้วผมจะต้องเล่นยังไง เสียงมันไม่ออก
จะต่อยังไง
จะต่อยังไง
จะไปยังไงต่อนะบางคนก็คิดไปเยอะเลย
ใช่ รุ่นนี้รุ่นนี้ตัดปัญหาเลยนะครับ
ครับ
รุ่นนี้มี amplifier ในตัว
อ๋อมีแอมในตัวใช่ไหมพี่
มี amp ในตัวสามารถเสียบสายลำโพงออกลำโพง
อืม
passive ฟังได้เลย
ลำโพง passive ทุกรุ่น
ทุกรุ่น
bookshelf ตั้งพื้นได้หมด
bookshelf ได้หมดครับ
โอ้โหครับ
อ่า bookshelf ได้หมดทุกรุ่นเลยจะเล็กจะใหญ่เท่ากับ คุณใช้ในบ้านคุณง่ายๆเลย
ง่ายๆเลยนะ
ใช่
นะครับเดี๋ยวถ้าไงเรามาแนะนำว่าเป็นยังไงไหมครับพี่
เดี๋ยวผม
อ่าเดี๋ยวเปลี่ยน input ก่อนก็ได้ครับอ่าเบาเสียงก็ได้ครับโอเคครับโอเคโอเคครับ
อ่า อ่า อันนี้เมื่อกี้เราเปิดอยู่
เราเปิดลองนิดนึง
อ่าเดี๋ยวผมมาแนะนำต่อนะครับ
ครับ
ในเครื่องนี้มีประกอบไปด้วยอะไรบ้างหนึ่งเราเล่นแผ่นเสียงแน่นอนอยู่แล้วล่ะ
อ่า
มันเป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียง มันต้องเล่นแผ่นเสียงได้อยู่แล้วล่ะ
ใช่ไหม
นะครับสองในเมื่อมันมี
อ่าครับ ครับผม
integrate amp ในตัว ตัวนี้ก็ใส่บลูทูธเข้ามาด้วยนะครับ เราสามารถนี่ครับ turntable เห็นไหมฮะหน้าจอถ่ายอยู่เลย ถ้าเราจะเปลี่ยนให้เป็นระบบบลูทูธเราจะกดปุ่มหน้าเครื่องก็ได้ หรือจะกดจากรีโมทคอนโทรลก็ได้
อ๋อรีโมทมีให้เลือกอ๋อรุ่นรุ่นรุ่นนี้มีรีโมทใช่ไหมพี่อ๋อครับครับครับ
เรามีรีโมทให้ด้วย มีรีโมทคอนโทรลให้ด้วยกด control ผ่านรีโมทคอนโทรลได้หรือจะปรับ
อืม
Equalizer ผ่าน control ก็ได้
อืม
ปรับเสียงแหลม ปรับเสียงทุ้มได้ที่ลำโพงเลย
อืม แต่บางคนบอกชอบ manual ก็มาที่หน้าปุ่มเลย
ใช่สมมติถ้าเราเปลี่ยนเป็น Line in Line in นี่หมายความว่าถ้าเรามีเครื่องเล่นอื่นๆ device อื่นๆ ในบ้าน เช่นเครื่องเล่น ซี ดี
ซี ดี player
ใช่ ซี ดี player
ดี วี ดี player
เราก็เอา ซี ดี player เสียบต่อเข้าไปที่ Line in ใช้ Integrate Amp ของเขาเลย
หรือแม้กระทั่ง แดบ ก็ได้นะแดบเล่นเพลงก็ได้นะอ๋อ
ได้เลยเล่นเพลงใช่
โอเคครับ กดก็คือ
เท่ากับใช้เขาเป็นตัวขับอ่ะเฮียถูกไหม
อ๋อเรากดทีนึงมันก็จะเปลี่ยน
แล้วตัวนี้ก็
input ใช่ไหม
เป็นบลูทูธ
โอเคอ๋อบลูทูธ
แล้วพอกลับมาเป็น Turntable ก็เล่น
Turntable นี่คือ phono
phono มี phono built-in อยู่แล้วในตัว
อ๋อ โอเคโอเค
สามารถเล่นได้ง่าย ๆอย่างเนี้ยมันก็เลยบอกว่าสำหรับ
นะครับ
เรียกง่ายๆว่ามันมีคนรุ่นใหม่ที่ขึ้นเริ่มมาเริ่มต้นเล่นแผ่นเสียงขึ้นเยอะมากเลย
โอ
ซื้อแผ่นเสียงเต็มไปหมดเลย
้
วันนี้มีเครื่องเอ่อมีแผ่นเสียงอย่างเดียว แต่ยังไม่มีเครื่อง
แต่ไม่มีเครื่อง ไม่มีลำโพง
เพราะปวดหัวกับเรื่องการเชื่อมต่อนู่นนี่นั่นกว่าจะเชื่อมนี้ไปเข้านี่นี่ไปเข้านั่น
อ่า งงไม่หมด
งงไปหมด
อืมวันนี้ง่ายๆเลย
วันนี้ง่าย ๆ เลย เสียบปุ๊บฟังที่บ้านได้เลย ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่
อืม
ตอบโจทย์คนที่อยู่ในห้องอฟังเพลงคนเดียวสบายๆ
อืม
จริง ๆ เสียงมันก็ดังสามารถห้องรับแขกก็เอาอยู่นะคอนโดก็ได้นะ
คอนโดก็ได้นะ
เรียกไงว่าถ้าเปิดดังกว่านี้ข้างห้องด่าเหมือนกันนะ
ใช่แล้วไอ้
อ่า
นิดนึงฮะร้านเบเกอรี่ร้านกาแฟได้ไหม
ได้หมดเลย
จัดเป็นมุมมุมนึงนะเปิดเพลงกล่อมคนคู่ค้าอ่า
ใช่ ใช้พื้นที่ไม่เยอะใช่ ไม่ต้องมีพื้นที่สำหรับตั้งอย่างอื่นเยอะ
ใช่ไหม มี shelf ตัวหนึ่งก็วางเลยเลยนะลำโพงวาง
ได้เลยวางบนโต๊ะได้เลยลำโพงวางข้างนะครับ
อืมอืมอืม
แต่พอดีมาที่ HD HiFi เนี่ย ทางร้านเนี่ยมีอุปกรณ์เยอะแยะมากมายหมดแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ผมก็เลยได้มีขาตั้งตั้งลำโพงสวยๆนี่ไง
อ๋อใช่ใช่เราก็วางให้มันแบบพรีเมียมหน่อยนะครับครับผม
ใช่ใช่เพราะว่าที่ร้าน HD HiFi เนี่ยจำหน่ายทั้งลำโพงเยอะแยะไปหมด
ครับผมครับ
ลำโพง bookshelf ที่ร้านเนี่ย เอาเอาเข้าง่ายๆเลยนะ
ครับ
ลำโพง bookshelf ที่ร้านทั้งหมดเนี่ย เล่นกับเครื่องนี้ได้หมดเลย
ใช่
ถ้าเป็น passive นะ เราบอกไว้ก่อนเป็น passive เพราะว่าตัวนี้เรามี amplifier ในตัว
อ๋อ active ไม่ได้นะ
Active ไม่ได้ Active มันจะเป็นการเล่นอีกแบบหนึ่ง
มันจะชน amp กันมันจะไม่ได้นะครับนะครับผมแล้วทางร้าน
ใช่
เอช ดี จริงๆ ลำโพงรองเพียบเลย
เพียบเลย คุณจะจับคู่นี้ไป search คู่นี้ก็ได้คุณจะจับคู่นั้นมาลอง
หรือว่าบางท่านมีอยู่แล้วเนี่ย
ถ้ามีอยู่แล้วก็เอาแต่เครื่องไป
ก็ได้นะหรือบางท่านบอกยังไม่มีเลยเลย
ได้
ก็เอาเซตนี้ไปดิคุ้มจะตาย
เริ่มต้นน่ะ ผม อย่างนี้ผมสัมผัสกับตลาดเครื่องเล่นแผ่นเสียงมาพอสมควร
ครับ ครับพี่เป็นไงบ้างอ่ะเล่านิดนึงครับ
คนรุ่นใหม่ซื้อแผ่นเสียงเยอะมาก อย่างนี้ครับ
เยอะ
ซื้อแผ่นเสียงก่อนเพราะว่าแผ่นเสียงมันผลิตน้อย ศิลปินคนหนึ่งอาจจะสามร้อย ห้าร้อยแผ่น
อืม
พันแผ่น
ครับ
เรียกง่ายๆว่าถ้าเฮียไม่รีบซื้อ
หมด
หมด
หาที่ไม่ได้แล้ว
ดังนั้น
ใช่
มีโอกาสคว้าแผ่นไว้ก่อน
ถูกจะบินไปต่างประเทศซื้อก็ไม่ได้อีกไปถึงไม่มีอีก
ใช่เครื่อง เครื่องเล่นเดี๋ยวค่อยไปหาเออดังนั้นรีบซื้อไว้ก่อนรีบซื้อไว้ก่อนก็เลยกลายเป็นว่ามีแผ่นอยู่ที่บ้านยี่สิบสามสิบแผ่นแล้ว
เออใช่ใช่ อืม ไม่มีเครื่องเล่น
ไม่มีเครื่องเล่นแต่อยากฟังอ่า
ทำไงอ่ะพี่ดูอย่างเดียวดูแต่รูปเนี่ย
ใช่แล้วทีนี้ก็ไปศึกษา
เอ๊ นักร้องคนโปรดไหม
ศึกษาทำความเข้าใจอีกว่าไอ้นี่ไปต่อไอ้นี่นี่ไปต่อไอ้นั่น
เออ ใช่
ผมเสนอตัวเลือกง่ายๆง่ายๆฟังง่ายๆไม่ต้องคิดมากเริ่มต้นไม่ต้องคิดเยอะ
ง่ายๆเลยนะ อืม
ไว้เราค่อยพอเราขึ้น expert แล้วเราจะไปเอาชุดใหญ่เรามีกำลังมากพอ
อ๋อจะไปแยกต่างหากก็ได้นะอ่า
อ่ากำลังทรัพย์มากพอที่จะไปซื้อเครื่องเล่นแผ่นเสียงระดับ
ก็ อันนี้ก็แล้วแต่อนาคตนะอ่า
ขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วโปรเจกต์ก็มีนะไอ้ขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีนะ
ใช่ก็ ใช่ถ้า
มี
จะจะอัพจริงๆก็ติดต่อที่ ดี ไฟ ก็ได้
ติดต่อ เอชดี
เราก็อ่าเราก็มีทุกรุ่นเลยนะโปรเจกต์นะ
ไฟมีทุกรุ่นอ่ะ ใช่ ใช่ครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวถ้าไง
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่ต้องเขา ส่องไปแล้วใช่ไหมเรา close up มาแล้วใช่ไหมว่าการทำงานเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อ่าเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ดีกว่า ว่ามันเป็นยังไงบ้างฮะแพนเข้ามาเลยครับกล้อง
อ่า มาผมดูให้ดู
เริ่มจากตัว Jukebox E เลยพี่นะครับเป็นยังไงบ้างอ่ะพี่อธิบายนิดนึง
ตัวนี้นะครับ
นะครับผมซื้อ
ตัวนี้เนี่ยเป็นระบบขับเคลื่อนด้วยสายพาน
สายพานนะพี่
มันจะมี platter อีกตัวหนึ่งนะครับ
พัตเตอร์ข้างในเป็นไรครับพี่
platter platter เนี่ยทำด้วย เอ็ม ดี เอฟ หนาขนาดหนึ่งนิ้ว
เป็นเป็นไม้ เอ็ม ดี เอฟ ใช่ไหมอ๋อครับผม
ไม้ เอ็ม ดี เอฟ หนาอัดแน่นเพื่อที่จะไม่ให้เกิดช่องว่างระหว่าง เนื้อไม้ทำให้เกิดเสียงสะท้อนหรือเสียงอะไรของแผ่นเสียง
อืม
ขึ้นมาได้
ทำให้เสียงสงัดนะ
ดีมาก ใช่แล้วก็เป็นการขับเคลื่อนระบบสายพาน
โอเค สายพานก็นี่นะ
คล้องตรงนี้ใช่ครับ
คล้องตรงนี้กับลูกเออเขาเรียกอะไรลูกลอกปะ
เขาเรียกตัวนี้เขาภาษาภาษาอังกฤษเขาเรียกพูเล่
อ๋อปูเล่ปูเล่อ่าใช่ใช่
อ่ามันก็เป็นเป็นการที่เอามอเตอร์เนี่ยย้ายออกไปข้างนอกเพื่อจะไม่ให้เกิดแรงสั่นสะเทือนขึ้นมาถึงแผ่นเสียง
อืม ครับผม
นี่แหละนี่คือการการที่เกิดมอเตอร์ทำงานเนี่ยมันจะไม่สั่นสะเทือนมาถึงตรงนี้
อืมออกแบบดีนะ
โดยใช้สายพานเป็นตัวนำทางให้มันหมุน
ใช่ใช่ โอเคครับ
การเปลี่ยน speed นะครับ
เปลี่ยนยังไงอะครับ
จากสามสิบสาม เป็น สี่สิบห้า
เออเดี๋ยวก่อน
เราบอกก่อนแผ่นเสียงส่วนใหญ่นะสามสิบสามกับสี่สิบห้ามีสองอัน
ไอ้รุ่นเนี้ยมันเล่นได้สามสามสี่ห้าเลยป่ะพี่หรือว่า
เล่นได้
อ๋อได้ทั้งคู่เลยทำไงบ้างครับอยากรู้จัง
ใช่ บางคนบอกว่าสามสิบสามเหมือนกับ ที่เปรียบเทียบไม่ถูกอ่ะสามสิบสามกับสี่สิบห้าเสียงเพลงมันต่างกันอย่างไร
อืม อืม
นี่ผมเป็นทริคเล็กๆน้อยๆถ้า speed สามสิบสามเนี่ยก็คือสามสิบสามรอบต่อหนึ่งนาที
อ่าบอกไปเลยครับพี่ วันนี้เป็นความรู้ด้วยนะครับทุกท่าน อืม
เท่ากับเราก็ใช้พื้นที่ไปประมาณนี้
ครับ
นิดหนึ่งแผ่นหนึ่งหน้าหนึ่งน่าจะมีสักประมาณห้าเพลงสี่เพลง
อืม
แต่ถ้าเป็น speed สี่สิบห้าเรานึกภาพว่าสี่สิบห้ารอบต่อนาที มันเร็วขึ้น
อืม
พอมันเร็วขึ้นมันก็จะใช้พื้นที่แผ่นเยอะ
อืม
บางทีอัดบันทึกไปหนึ่งเพลงนะอาจจะกินมาถึงครึ่งแผ่น
อ๋อหน้าหนึ่งก็เพลงน้อยกว่า
ก็เป็นไปได้ ดังนั้นความละเอียด มันก็สูงขึ้น
สูงกว่าสามสามนะ
เหมือนเราเล่นไฟล์อ่ะวันนี้สตรีมมิ่งอ่ะไฟล์ธรรมดาสมมติสิบหกบิต
อืมอืมอืม อ่า อ่า
อ่ะก็จะใช้พื้นที่เท่านี้
อ่ายี่สิบสี่บิตก็พื้นที่เยอะ
สมมติเฮียไปโหลดเพลงยี่สิบสี่บิตมาโอ้โหมันต้องกี่ร้อยเมก
อ่า แผ่นต่างกันไหมพี่ราคาสามสามสี่ห้า
ค่าเท่ากัน ต่างกันเลยต่างกันเลย
ความต่าง สี่ห้าแพงกว่าเยอะ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นะครับ speed สี่สิบห้า
ครับ ครับ
มักจะไม่ได้แผ่นเดียว สมมติถ้าทำสิบเพลงตามอัลบั้มของของศิลปินนะ
ของนักร้องอ่า
จะเป็นสองแผ่น
อ๋อสองแผ่นใช่ไหมแต่สามสามนี่
เพราะว่าพื้นที่แผ่นอะ สามแสนมันส่วนใหญ่อยู่ในแผ่นเดียว
หน้าหลังเลยอ๋อนี่คือความต่างของสามสามสี่ห้านะฮะนี่เป็นความรู้ทุกท่าน
สองหน้าใช่ครับ สามสามสี่ห้า ส่วนเจ็ดสิบแปดนะครับ
นะครับ ครับผม
เรียกง่ายๆว่าเรารุ่นใหม่เราไม่ต้องคำนึงถึงเพราะว่าเจ็ดสิบแปดเป็นแผ่นเก่าโบราณละเป็นแผ่นตั้งแต่สมัยคลั่งซึ่งวันวันนี้หาได้ยากมาก
น้อยไหม ฮะ มีผลิตเพิ่มมาไหมไม่มีนะ
ไม่มีไม่มี
ตอนนี้จะเป็นสามสามมาสี่ห้านะ
ส่วนใหญ่
นะ
สามสามกับสี่ห้า
ผมก็ไม่เคยเห็นเจ็ดแปดเลยนะพี่
ผมเคยเห็นแต่โอ้โหเป็นคลั่งอ่ะ
อืม
ยังเคยเห็นคลั่งไหมไอ้ที่เขาสแตมป์ที่ซองแต่งงานที่เขา
อืม อ๋อ
อ่านั่นแหละทำปั๊มเป็นแผ่นในยุคก่อนซึ่งสมัยนี้เนี่ย
ใช่ใช่ อืม
โน่นต้องเก่าเก็บของ
ผมเคยเห็นในในรูปอินเทอร์เน็ตอะพี่ของจริงผมไม่เคยเจอเหมือนกันผมเจอแต่สี่ห้าครับ
คุณพ่อคุณปู่ละ ใช่ ผมเจอละ
พี่เจอแล้วใช่ไหมโอ้โห
เป็นคลั่ง หนาตึกเลย
โอ้พี่โอกาสดีจังนะฮะ
ครับแล้วก็ speed สามสามสี่ห้าเมื่อกี้เราพอดีพอดีเราให้ความรู้ตัวอื่นไปก็เลยค้างคาตัวนี้อยู่นะ
ครับผม เออแล้วมันปรับยังไงอะพี่ อ่า ปรับยังไงฮะผมอยากรู้จัง
นี่ครับในตัวพูเล่ของ
ไอ้บูเล่อ่า
ของ Pro-Ject เนี่ยมันจะมีสองร่อง ถ้าเราใช้ speed สามสิบสามเนี่ยนะครับเราก็ใช้ร่องบนตัวนี้ปกติ
อ๋อ อ๋อตามตามนี้เลยนะคือสามสามนะอ๋อแต่ถ้าเอาเป็นแผ่นสี่ห้า
ตามนี้เลยอ่าวันหนึ่งถ้า เราก็เอาสายพานไปลงร่องข้างล่าง
แค่นี้เองเหรอ
ร่องข้างล่างครับนะครับ
อ๋อต้องเข้าต้องเข้าไอ้ตัวร่องมันนะ
นี่ ถ้าร่องข้างล่างนี้ก็จะเป็น speed สี่สิบห้า
อ๋อ
วันหนึ่งเราจะกลับมาสามสิบสามเราก็เอาขึ้นมาบนร่อง
เอาแผ่นสามสามมาใส่แล้วก็เอากลับขึ้นมา
ใช่
อ๋อแค่นี้เองนะง่ายจังเลยอ่ะนะไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะครับพี่
แค่นี้ แล้วก็ไม่สั่นนะครับ
ไม่สั่นนะ
สมมติการเล่นแผ่นตัวนี้
สปีด power เปิดตรงไหนฮะ
ตัวนี้เราดีไซน์ตรงนี้เพื่อให้ดูเรียบสวยหรู
อ่า เรียบหรู
การควบคุมจะอยู่ปุ่มข้างใต้หมดสวิตช์อยู่ใต้หมด
สวิตช์อยู่ไหนฮะพี่อ๋อมีสวิตช์อยู่ข้างล่างนะอ่าตามที่พี่
ใช่สวิตช์อยู่ข้างล่าง
โอเค
จะปิดเครื่องเปิดเครื่องอยู่นี้
อ่า
จะปรับให้ มันหมุน
อืม
ก็ปรับที่รอบนี้
หยุดเครื่องก็ปิดตรงนั้นไป
หยุดเครื่องจะจะปรับปิดรอบก็ปิดตรงนี้
อืมเจ๋งจังเลยผมชอบจอนี้จังเลยพี่
มันมันชี้ให้เราเห็นชัดเจนนะ
ว่าเราได้ input อะไร volume เท่าไหร่ไม่ค่อยเจอนะ
ว่าเราใช้อะไรเรา input อะไรอยู่
ที่ส่วนใหญ่ผมเจอ turn turn อื่นๆมันจะเรียบไปเลยพี่
อ่าแล้วก็เราก็ต้องมาเดาเอา <laughs> ว่าว่าเราเล่นอะไรอยู่ใช่ไหมตอนนั้นใช่ไหม
อ่าไอ้นี่มันบอกหมดเลยนะ
ใช่
โอ้แจ๋วจังเลยอ่ะครับแล้วนิดนึงครับพี่ตัว tone arm นี่มันยังไงครับอธิบายนี่ ครับ
tone arm ของ Pro-Ject อ่ะมันเป็นอลูมิเนียม
ครับผม
มันพอมันเป็นอลูมิเนียมเนี่ย เนี่ยแข็งแรงนะอลูมิเนียมไม่ใช่พลาสติกนะ
โอ้ไม่ใช่พลาสติกนะเอออลูมิเนียมมะเนี่ยเออเออ
อลูมิเนียมทำสีนะครับแล้วก็
ครับครับครับ
ทำให้มันนำพาคลื่นเสียงออกไปได้ดีแล้วก็หัวที่ให้มา
อ๋อ เป็นหัวอะไรครับ
หัว Ortofon รุ่นโอ
ครับ Ortofon นะ
เอ็มห้า อี
โอ เอ็ม ห้า อี นะ
Ortofon ร้อยกว่าปีทำสินค้าอยู่อย่างเดียวคือหัวเข็ม
คือ ไม่ทำอย่างอื่นเลย
ไม่ทำอย่างอื่นเลย
เกิดมาเพื่อหัวเข็มอย่างเดียว
ดังนั้นความเชี่ยวชาญความชำนาญไม่ต้อง
เปิดบริษัทมาก็ทำแต่หัวเข็มเลยโอ้โหตลอดไม่มีเปลี่ยนแปลง
ทำหัวเข็มอย่างเดียว ไม่ต้องกังวลเลยว่าเขาเชี่ยวชาญเรื่องหัวเข็มขนาดไหน
ว้าว ทำยุโรปไปฮะหัวเนี่ย
ยุโรปเหมือนกัน
อ๋อยุโรปเหมือนกันนะ
ดังนั้นเนี่ยในการเล่นผ่าน
อืม
ตัวหัวเข็มนี้ไว้ใจได้แล้วก็มันเปลี่ยนหัวเข็มได้ง่ายเพราะว่าตัวนี้เนี่ยรุ่นนี้เนี่ยมันถอดแค่ปลายหัวเข็มส่วนใหญ่
โห เจ๋งมากเลยพี่ มันสามารถเปลี่ยนได้ไหม
เปลี่ยนได้เลย
แล้วถ้าเราจะเอาหัวที่ดีกว่านี้มาใส่ได้ไหม
ได้เพราะว่าเนี่ยเราเห็นไหมฮะน็อตสองตัวนี้คือหลักหัวใจมันเราจะซื้อหัวเข็มที่มัน อัปเกรดขึ้นไป
คุณภาพดีกว่านี้ อ่าอ่า
มากกว่านี้ก็ได้
อ่า อ่าครับครับอืม
ใช้ได้ สบายๆเลย
โอ้เจ๋งนะพี่นะพูดง่ายๆฮะ
แต่ถ้าแต่ถ้าคนแบบเพิ่งเล่นนะ
ฮะ
แล้วเกิดดันไปพลาดพลั้งไงส่วนใหญ่คนเล่นพลาดบ่อยๆไอ้เพิ่งเพิ่งเล่นคือพลาดทำ
พลาดคืออะไรครับพี่
tone arm ไปตก หัวเข็มหัก
กระแทกโอ้เข็มหักเป็นไงบ้างเจ๊งเลยไหม
เราเราถอดไม่ใช่เราถอดแค่ปลายตรงนี้ แล้วซื้อปลายมาใหม่เปลี่ยนเสียบเข้าไปใช้ได้เลย
อ๋อมีอะไรเปลี่ยนนะโอ้โห
มีอะไรเปลี่ยนใช้ได้เลยไม่ต้องไปถอดไขน็อต
เจ๋งจังเลยพี่
ถอดนี่ทั้งยวงออกมาไม่ต้องส่วนใหญ่มันเป็นแค่ปลายหัก
อืม โอ้
ไอการถอดทั้งยวงนอกจากวันหนึ่งคุณจะอัปเกรดหัวเข็มขึ้นไป
ว้าว อ๋อ
อ่าอันนี้คุณก็ค่อยถอดทั้งยวงออกอ่าทำสามารถทำได้
สามารถทำได้นะแต่ถ้ายังทำไม่ได้ก็ติดต่อทางพี่จุ้มก็ได้นะพี่จุ้มยินดี
ได้ครับผมมีคุณจะอัปเกรดไปถึงไหนผมมีให้หมดอ่ะ
บริการได้หมดเลยนะโอเค
ใช่คุณจะบอกว่าไม่พอใจแล้วคุณจะอัปเกรดไปตัวละสองแสนสองแสนผมก็มีให้
อืมครับ ขออนุญาตปิดนะพี่ อันนี้เป็นฝานะอ่าเนี่ยเป็นแบรนด์กันฝุ่นกันอะไรนะ
Dust cover ก็คือเป็นการกันฝุ่น ใช่ครับ
โปรเจกต์สวยๆงามๆนะครับพูดง่ายๆพี่ Jukebox E เนี่ยผมจะพูดโปรเจกต์รุ่นเนี้ย ยุโรป edition มั้ยเนี่ยพี่
ยุโรปเลย
ยุโรป edition นะ
เมื่อกี้ตั้งแต่เราเริ่มตั้งแต่เราเริ่มรายการไปจำได้ไหมที่เราบอกว่า Jukebox E มันเหมือนตู้เพลงอ่ะแล้วแล้วที่เฮียถามผมว่า
ทั้งตัวเลยอ่ะ เออ เออ ครับ
E มาจากคำว่าอะไร
เออนั่นน่ะสิ
E มาจากคำว่า entry
อ๋อ เอ็น ที
ก็คือเพิ่งเริ่มเข้ามาไง
เอ็น ที ก็คือเริ่มต้นเข้ามาอ๋
เริ่มต้น entry level ก็คือเพิ่งเริ่มต้นเพิ่งเริ่มเล่น
อ อืมครับครับ
อ่าผมฉันคุณลูกค้าหรืออะไรก็ตามไม่ได้ต้องการที่จะ
อืมอืม
โอ้โหเลอะเลอะอะไรขนาดไหน
เหนือชั้นมากง่ายๆเริ่มต้นง่ายๆนะ
อยากฟังแผ่นที่บ้านได้พอใจแล้ว ง่ายๆแค่นี้
อืม
จบเลยมี integrate amp ในตัว
อืม
ที่แถมให้อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นคือสามารถเสียบเครื่องเล่น ซี ดี ได้เสียบ device อื่นเข้ามาใน line in ได้
โอ้โหเยี่ยมเลยพี่
line out ก็มีถ้าคุณคนที่มีเครื่องเล่นแผ่นเสียงเอ้ยเครื่องเล่นเครื่องเสียงใหญ่ๆอยู่แล้วจะ คือเรางี้เรียกง่ายๆว่าถ้ารุ่นแบบนี้เราก็ตอบโจทย์ระหว่างคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ หรือคนที่เคยเล่นอยู่แล้วเดิมอาจจะซื้อไปเสริมอยากฟังแผ่นนิดหน่อย
อืม อืม
มันก็มี line out ออกไปหา integrate ได้
โอเคเยี่ยมเลยแล้วก็
ได้หมดเลย
line out ได้ด้วยนะแล้วก็
บลูทูธ
ครับบลูทูธได้ด้วยแล้วก็นิดนึงฮะมีกี่สีครับ
ตอนนี้นะครับที่ร้าน HD HiFi ผมบอกได้เลยนะครับมีอยู่สามสี
ครับ ครับ
ดำแดงขาว
กอดเปล่าพี่
gloss เงาแวบ
เงาวับเลยนะ
เงาวับ
สวยงามไปวางเนี่ยผมผมบอกพี่ได้เลยนะกับทุกท่านนะเฟอร์นิเจอร์ดีๆเลย
คู่กับลำโพง
สวยแน่นอนใช่ใครมาต้องถามอะสวย
เฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่ง แล้ว แล้ววันนี้ที่เรามาไลฟ์คือเรามีโปรโมชั่นด้วย
อยากรู้จังเลยอ่ะพี่โปรโมชั่นอะไรเนี่ยฮะ
<laughs> โปรโมชั่นสำหรับที่ร้านเอชดี HiFi นะ
เด็ดไหมพี่เด็ดไหมเดี๋ยวก่อนก่อนพูดเด็ดไหมเด็ดเลยนะ
เด็ด เด็ดเลย
ว่าไปเลยครับพี่
ที่เราโชว์อยู่นี้นะครับ
ครับผม
เป็นสินค้ารุ่น Jukebox E นะครับปกติขายราคา
เนี่ยฮะ
สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาท
หมายถึงว่าแค่ตัวเขาอย่างเดียวใช่ไหม
ตัวเขาอย่างเดียว
สองหมื่นเก้าพันเก้า
สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
แล้วโปรที่ว่ามันคืออะไรพี่
โปรวันนี้ก็ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ครับ
ยังไงฮะ
พาม ทำไมราคาเดิม
มันราคาเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนนี่พี่
แต่เราแถมลำโพงคู่นี้เลย
เดี๋ยวนะได้ลำโพงอีกคู่หนึ่ง
สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย พร้อมกับลำโพง passive คู่นี้นะครับ ยี่ห้อ Tangent จากเดนมาร์ก
แทนเจนเดนมาร์กเลยนะ
ใช่
ลำโพงชื่อดังเลยนะผมชอบมากเลยแบบนี้
Danish เขาเรียกว่า Danish design เฮียดูเฮียดูดูสีที่เขาทำดิ
โอ้
เป็นไง เหมือนเป็นเขาเรียก furnish design เลยคือเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งในบ้านคุณเลย
เนี่ยพี่มันไม่มีรอยต่อเลยนะพี่ดูดิเนี่ย
ไม่มีเขาทำสีมาสวยเลย
บางแบรนด์จะเป็นรอยต่อนะดูดิมันมนไปหมดเลยเนี่ยผมพูดให้ดูทุกท่านเรียบกริบนะครับ
อ่า
โอ้โหสวยงามมากแล้วก็ข้างหลังเนี่ยมาดูข้างหลังหน่อยไหมครับเห็นไหมครับ เนี่ยฮะ ไล่มาเลยฮะท่อลมอยู่ข้างหลังนะครับแล้วก็ขั้วต่อ wiring post เนี่ยเป็น single wire พี่นะครับ จริงๆไม่ได้ใส่บาน่าก็ได้สายลำโพงแบบไม่ต้องมี
ได้ ได้ก็คือถ้าง่ายเราไม่ต้องใส่หัวไว้นะเราใส่ลำโพงมาล็อกเก็บธรรมดา
หัวบาน่าก็ได้เออ นะครับแล้ว ไปดูด้านหน้านิดนึงของลำโพงครับพี่นะ เนี่ยฮะครับผมอ่าสวยงามมาก tweeter ครับ
หนึ่งนิ้วครับ
soft dome นะพี่นะ
soft dome
อ่าแล้วเขาทำตรงนี้ขึ้นมานะเนี่ย
แล้วก็มี อ่าเดี๋ยวดูดีไซน์เขาดิ
ให้ทำเหมือนเป็นร่องเป็นเป็นคล้ายๆกับเขาเรียกว่า
เขาได้รางวัลนะลำโพงตัวเนี้ย
เออเหมือนกับ ทำให้การกระจายดีขึ้นอ่ะเนี่ยร่องที่ว่าเนี่ยเห็นไหมโค้งลงมาอย่างเงี้ยตามมือผมรูปเนี่ยฮะแล้วก็มีตัวเนี้ยตัวคล้ายๆกิวปิดไม่เป็นรูๆอย่างเงี้ยทำให้การกระจายเสียงแบบครอบคลุมนะนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับ
อืม ครับ ตัวเฟอร์นี่ห้านิ้ว
ตัว บูฟเฟอร์ห้านิ้วเลยนะ
ครับ
ไม่สี่นิ้วสามนิ้วด้วยนะ
ห้านิ้วครับ
แล้วก็ข้างล่างนี่เป็น
ฐานไม้เลย
ฐานไม้เลยนะฮะพี่
ลายไม้สวยเลย
เนี่ยฮะแล้วก็มาตัดดำสวยนะ
สวย
เออเนี่ยผมว่าชุดนี้โอ้โห
ชุดนี้เขาเรียกว่า ราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือแถมลำโพง
อืม เออใช่ลำโพงตัวนี้ก็
ลำโพงก็ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย แล้วนะ
หมื่นกว่าบาทแล้วนะเออใช่
ใช่ เราไม่คิดค่าลำโพงเลย หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย เราไม่คิดเลยแถมไปกับเธอเลย
เหมือนซื้อหนึ่งได้สองอ่ะใช่ไหมพี่เออโอ้โหสุดยอดจริง
ใช่ จบ สมมติมาที่ร้านนี้วันนี้อยากได้อยากเล่นแผ่นเสียงได้ กลับบ้านเสียบปลั๊กเล่นได้เลย
อืม
ก็ชุดนี้เลย
ลูกบอกอีนะ
ไม่ต้องไปหาลำโพงต่อแล้วเรียบร้อย
ฮะ
รับกลับไปเลยนะครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย แถมลำโพงเลย
พี่พูดมาเยอะแล้วผมว่าทุกท่านเนี่ยคงอยากฟังแล้วล่ะพี่ เราเปิด turn หน่อยไหม
ได้เดี๋ยวผมจะปรับเป็นบลูทูธให้ฟังนะ
อ่าอ่าครับ อ่าเดี๋ยวเข้ามาเลยครับเข้ามาดูว่าปรับยังไงนะครับพี่รอแป๊บนึงครับ
มันปรับจากรีโมทก็ได้แต่ว่าผมอ่ะ
อ่าอ่า ครับ
เดี๋ยวรีโมทเราเราไลฟ์ถือไปไม่คล่อง
ไม่ค่อยคล่อง
กดตรงนี้ได้นี่ line in เราใช้บลูทูธ
ไม่เดี๋ยวเราจะฟังแผ่นเสียงก่อนทำไงครับกดกดพุทเลยครับพี่
ได้นะเปิดได้นะเนี่ย
ได้ครับแผ่นเสียงครับ
โอเค ผมก็เปิดไปที่
ไปไปที่ line turntable ป่ะอ๋อครับครับ
turntable ใช่แล้วผมก็
โอเคครับโอเคครับ
นะครับ โทษนะครับ
นี่ฮะเราก็หย่อนลงไปนะพี่อ่าเพิ่ม volume นิดนึง นะครับ
อย่าไปโดนแผ่น <laughs> เดี๋ยวโดนแผ่นนะ อ่า
ไม่ดูหรอกครับ เพื่อความสวยงามพี่ครับผม วันนี้คนดังเลยนะน่า
เสียงไม่
เสียงดีนะ
ไม่ขี้เหร่นะ
ไม่ขี้เหร่เลยเออเสียงดีนะ
กลางวานแล้วก็ใส
ใช่
ก็เนี่ยที่เฮียบอกตรงนี้ไงกลางแหลมเขาก็เลยใสกว้างนะ
ใช่ รายละเอียดดีมากเลย
亭亭白花，悠悠碧空，微微难耐风。
อ่ะคร่าวๆก่อนแล้วกันนะ
ต่อไปนะ เดี๋ยวผมจะให้ฟังว่าเครื่องนี้ที่เราบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าเราเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วย
นะครับ
เท่ากับ
หมายความว่าเราสามารถ
สตรีมมิ่งผ่านมือถือได้เลย
ไอ้สมาร์ทโฟนเนี่ย
คุณไม่ต้องไปเปลี่ยนใช้ device อื่นเลยคุณมา
สมาร์ทโฟนบลูทูธเข้าไปเลย
กดบลูทูธต่อได้เลย
หมายถึงว่าเรียก input เป็นบลูทูธใช่ไหม
เป็นบลูทูธเลย
อ่าเดี๋ยวเราลองหน่อยไหมฮะว่าเป็นยังไงนะครับ
อ่า เท่ากับตัวนี้ผมไม่ได้ผมไม่ได้ผมไม่ได้ใช้เครื่องเสียงอยู่นะ
ไม่ได้ใช้แล้วนะเราเก็บก่อนอ่าโอเค
เดี๋ยวผมจะ
เราต้องปิดไหมฮะพี่
เปิดเพลงผ่านจากบลูทูธ
เราหมุนอย่างนี้ไปก็ได้นะหมุนไว้ก็ได้นะ
หมุนไว้ก็ได้ไม่เป็นไร เอาเอาเอาฮาฮาเลยนะ เวลาเพื่อนมาเราก็หลอกเพื่อนได้นะ ว่าเหมือนเราเล่นแผ่นเสียงอยู่แต่เราเปิดจากมือถือ
เออใช่ใช่เฮ้ยมีอัลบั้มนี้ด้วยเหรออ่า
<laughs> เพื่อนบอกเฮ้ย มีอัลบั้มนี้ด้วยเหรอเฮ้ยคุณ
เออหายากมากเลยนะ
คุณมีแผ่นทุกแผ่นเลยเหรอ
เออมันคุณเทพจังเลยอะอะไรเงี้ยนะหลอกเพื่อนได้นะตอนนั้นเพื่อนเมาอ่ะไม่เมานะอ่าโอเคโอเค
อ๋อเลยอย่างเงี้ยเออเออมี ความจริง ความจริงเราเล่นบลูทูธ
อ๋อเล่นบลูทูธโอเคพี่ลองดูครับพี่
<laughs> เดี๋ยวผมเปิดบลูทูธให้ดูนะให้ฟังนะครับ
Somewhere deep inside, something's got a hold on you, and it's pushing me aside. Said stretch on forever. I know I'm right for the first time in my life. That's why I tell you, you'd better be home soon. Stripping back the coats of lies and deception.
ไหมฮะเพลิน ไหม เยี่ยมเลยอ่ะ
บลูทูธยังเสียงดีเลยพี่
อ่าเพลินเลย
อ่า สุดยอดนี่นะฮะครับผม
ถือว่า ตอบโจทย์
ตอบโจทย์
ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ เล่นได้ทั้งแผ่นเสียง
อืม ครับ
เล่นได้ทั้งสตรีมมิ่งผ่านมือถือในบลูทูธจะเล่น Spotify Tidal หรือคุณจะเล่น
อืม
YouTube ก็ฟังได้
อืมบลูทูธนะคือ
เพียงแต่เสียงเพลงก็แล้วแต่ไฟล์ที่คุณไป
ใช่
ไปนำเข้ามานะ
ผมมองว่าทุกท่านที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยหรือแม้กระทั่งน้องๆวัยรุ่นเนี่ย
ครับ
ยังไม่มีแบบโอกาสซื้อแผ่นเพราะว่ามันก็ไม่ราคาก็นะ
อ่าจริงๆเราก็บอกตรงว่าราคาของแผ่นเสียงเนี่ย
ก็
มันก็สูงอยู่แหละมันก็สูงอยู่แหละอ่า
สูงอยู่บางท่านยังเรียนไม่จบหรือว่าของเงินคุณพ่อคุณแม่บลูทูธเลยครับ ผ่านสมาร์ทโฟนของอ่า
บลูทูธ ใช่ บางทีมีแผ่น
ไม่ต้องไปเสียใช่
แผ่นเสียงอยู่แผ่นสองแผ่น อยากฟังอนาล็อก อยากฟังแผ่นเสียงเสียงของแผ่นเสียงจริงๆ
อ่า
ก็เล่นไปได้ แผ่นสองแผ่นก็มี
ใช่ ใช่
ทีนี้อาจจะกังวลว่าแผ่นสองแผ่น โอ้แล้วก็ฟังเพลงเดิมๆ
มันก็เบื่อนะ
ไม่เป็นไรก็ฟังจากมือถือเอา
เออก็เปลี่ยนไปเป็นบลูทูธ
ตอบโจทย์มีบลูทูธ
นะ เออเปลี่ยนได้
เรียบร้อยผมว่ามันตอบโจทย์คนยุคใช้ชีวิตในยุคนี้นะ
อืมมินิมอลนะพี่นะผมว่าอ่าไลฟ์สไตล์มินิมอลด้วย
คือ ไลฟ์สไตล์เราอยากจะไลฟ์สไตล์เป็นแผ่นเสียงเรา จะโชว์อันจริงถ่ายรูปโชว์เพื่อนมีแผ่นเสียง
อ่า ใช่
เราเล่นได้มีเครื่องเล่น
ใช่ ใช่
สุดท้ายบางทีเราอาจจะฟังบลูทูธฟังสตรีมมิ่งอย่างอื่นอยู่ก็ได้
ก็จะเป็นไปได้ครับแล้วก็นิดนึงมีสามสีที่แจ้งไปลำโพงนี่มีกี่สีครับพี่
ลำโพงมีสีดำสีเดียวสีดำด้านตัวนี้ครับ
ตามตัว demo ที่โชว์วันนี้เลยนะนะครับแล้วก็
ตัวนี้เลยสีดำเป็น matte เขาเรียกสี matte สีด้าน
ครับไอ้ทั้งระบบเนี่ยฮะพี่มันมีจำนวนยังไงบ้างฮะเยอะไหมฮะหรือว่า
ครับ ได้เลยพอสำเพียงพอแหละสำหรับที่เข้ามาแต่ไม่ได้เพียงพอจนแบบเป็นร้อยร้อยชุดไม่ใช่ขนาดนั้นนะ
เพียงพอสำหรับท่านที่สนใจ เยอะมากนะ พอสมควรว่างั้นเถอะ
พอสมควรเพียงพอสมควร
ใครใครมองหาอยู่ก็ไม่ควรพลาดนะ
เรียกง่ายๆว่าที่ร้าน HD HiFi เนี่ยก็มีอยู่สามสีและแดงขาวดำครบ
ครบหมดเลยนะ
มาวันนี้เลือกก่อนได้เลย
เมื่อก่อนสีเลยสีอะไรก็ชอบกันไปนะผมชอบสีแดงไงพี่นะพอผมเกิด Sunday อ่า
อ่าใช่ ใช่ สีแดงก็สีแดงแดงกับลำโพงดำ
ครับผม
ก็ไม่เลวนะก็สวยนะอ่าก็สวย
ก็ไม่เลวนะดำตัดดำนะแดงตัดดำนะ
อ่า ก็สวย
นะครับ นะครับ
ขาวเครื่องเล่นขาวกับดำก็สวย
ครับ
คือที่เราคัดมาเพราะว่ามันรวมกับสีไหนมันก็
เข้าหมดเลย
เข้าหมดเลยเพราะดูมันเป็นสี
นะครับผมมีคำถามเกิดขึ้นมาแล้วพี่ก่อนที่เราจะเอ่อไลฟ์นี้จบนะ
ว่า ครับ
ประกันยังไงครับ
รับประกันหนึ่งปีนะครับสำหรับ
หมายถึงว่าตัว
ระบบของมันเลยจะ integrate amp นู่นนี่นั่นก็ตาม
ตัว Jukebox E ก็หนึ่งปีถูกไหมฮะและตัว Tangent ไอผมบอกรุ่นให้ก็ได้ Spectrum เอ็กซ์ ห้า นะครับ
Spectrum เอ็กซ์ ห้า
ตัวนี้ก็ประกันหนึ่งปีนับจากวัน
ตัวนี้ประกันสามปี
อ๋อตัวนี้สามปีนะ
เพราะมันเป็นลำโพง passive
ถ้ากับว่าไอ้หนึ่งปีถูกไหม
ใช่
ไอ้นี่สามปีนะจากวันที่ซื้อที่ที่ที่ท่านซื้อไปนะ
ครับ จากวันที่ซื้อที่นี่เลย
นะก็สนใจระบบนี้จริงๆมาลองฟังที่ HD HiFi ได้นะ
ได้ครับ
ตัว demo ก็ยังอยู่นะ
ครับ
นะครับก็มาได้เลยนะครับแล้วก็ดูย้อนหลังไอ้ไลฟ์เนี่ยมันก็มีของเรานะครับติดตามเราได้จาก
ครับผม
YouTube นะฮะ HD HiFi Channel นะครับ
ครับ
นอกจากนี้เราก็มีเพจของตัว HD HiFi เองหรือว่า HD HiFi by Not Turbo นะครับแล้วก็ของผมเองสกลพงศ์นะครับแล้วนอกจากนี้เรามีอีกสองช่องทางที่ Instagram แล้วก็ TikTok นะฮะ นะครับ
อ่ามี ไอ จี แล้วมี TikTok แล้ว
อ่ามี TikTok แล้ว
เรียกง่ายว่าครอบคลุมหมดทุก อยากจะเข้าทางไหนถนัดทางไหนนี่ครอบคลุมหมดเลย
ก็เข้ามาได้เลยนะฮะบางคนถนัดทางนี้ก็เข้ามาดูนะฮะแล้วก็มีเบอร์ติดต่อนะฮะเบอร์ผมก็คือศูนย์ หก สาม สอง สาม หก หก หนึ่ง เก้า สามครับมันไม่ได้มีผมคนเดียวพี่มันมีทีมงานท่านอื่นด้วยที่โชว์นะฮะก็ติดต่อทุกท่านได้เลย
อืม ถ้ากับทีมงานท่านอื่น ไม่เจอเฮียแมน
ก็เจอพี่ต้องก็ได้
เจอพี่ต้องก็ได้ไม่เจอพี่ต้องเจอน็อตก็ได้ ไม่เจอน็อตเจอต้นเจอได้หมด
อ่าเจอเจอโตทุกคนเลย
ได้ทุกคนเลย
รักใครชอบใครโทรหาคนนั้นหรือแอดหาเขาคนนั้นนัดมาเลย
เอาแล้วแล้วเฮียมีประกวดกันไหมว่ารักใครชอบใครเนี่ยใครรับโทรศัพท์เยอะสุด
โอ้โหนี่รู้รู้กันอยู่พี่นะรู้รู้กันอยู่อยู่แล้วนะฮะ
เอ้ย <laughs> เพื่อเป็น man of the match ของร้านเนี่ยเอ็ม
ไม่ใช่ไม่ใช่มันพอ
วี พี ของร้าน เอ็ม วี พี ของร้าน
ไม่ใช่ รู้รู้กันอยู่คือพอๆกันพี่
อ๋อพอๆกัน
ทุกคนเขาก็ทีมงานทุกท่าน
ใครนึกว่าเฮียจะขิงคนอื่นว่าเฮ้ยผมเยอะสุดผมเป็น เอ็ม วี พี ของร้านนะอ๋อโอเค
ไม่ไม่พอๆกันฮะเพราะว่าอย่างนี้พี่ผมจะเล่าให้ฟังทุกท่านเขามีลูกค้าในมือของเขาเองเขามีแฟนคลับประจำตัวเขาลูกค้าประจำอ่าครับเขาติดต่อใครเขาติดต่อคนนั้นคนเดียวซึ่งซึ่งทั้งทั้งพี่ต้องน้องน็อตหรือน้องต้นเขามีทุกคนอยู่แล้ว
อืม คือดูแลลูกค้าทุกอย่างเนี่ยดีเท่ากันไม่ได้ว่าอ่า โอเค
ผมก็มีของผม หรือแม้กระทั่งแอดมินเราเองก็มี
แอดมินแอดมินก็มีแฟน
นะครับ
มีลูกค้าประจำ
ลูกค้าประจำที่ว่าติดต่อกันอยู่ประจำ
คือเรียกไงว่าของเฮียที่ที่อยู่ในร้านเนี่ย
อ่า
ขายของได้ทุกคนอ่ะ
ใช่แล้วก็นิดนึงก่อนปิดไลฟ์อะคิดถึงเครื่องเสียงพี่คิดถึง HD HiFi ครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่จุ้มมากนะครับพี่
ครับผมขอบคุณครับ
ให้เกียรติมากๆนะครับแล้วก็ผมกับพี่จุ้มต้องไปก่อนนะฮะวันนี้แนะนำสิ่งที่ดีจริงๆผมชอบไลฟ์นี้มากๆเลยสำหรับเบื้องต้นนะครับนะครับแล้วเจอกันไลฟ์หน้าครับวันนี้ไปก่อนนะครับท่านและมีความสุขมากครับสวัสดีคร
ครับผม สวัสดีคัรับ
บ ชุดนี้เลยครับ เบสจริงๆสุดยอดคุ้มค่าแน่นอนใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ การันตีให้เลยครับ